มนุษย์นิเทศเป็นมนุษย์ปีศาจ
แค่เข้าปีหนึ่งมา มันก็จะมีบางวิชาแหละที่แบบให้ตัดต่อคลิปอย่างเนี้ย
ถ้าทุกงานหรืองานกลุ่มไหนที่มีแต่ชาว extrovert งานนั้นเรียกว่าชิบหาย
ด้วยความเป็นเป็ดของเราอ่ะมันจะช่วยให้เราหางานได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำกับที่คำถามว่าแล้วเรียนนิเทศจะตกงานไหม
ในสัปดาห์นี้เราเชิญเด็กคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาทั้งหมด 3 คน
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ชื่อไอจินะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่นิเทศศาสตร์ปี 4 นะคะ สาขาวาทนิเทศค่ะ
การ์ตูนค่ะก็ตอนนี้อยู่นิเทศศาสตร์จุฬาปี2ค่ะภาควิชาวารสารสนเทศและสื่อใหม่ค่ะ
ชื่อวิวนะครับอยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาปี2สาขาการโฆษณาและการสื่อสารตราสินค้าหรือที่ย่อมาจาก ABC
แล้วเราจะให้ทั้ง 3 คนถกประเด็นเกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์ที่หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่
ไม่จริงค่ะแบบเหมือนแบบก่อนหน้านี้เกรดเพิ่งออกมาใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบมนุษย์ที่ได้ A ในวิชาที่ยากมากหรือมนุษย์ที่ได้ A ชวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบช่วงสอบบางคนก็ทำเหมือนแบบ เฮ้ยฉันทำแต่กิจกรรมฉันไม่ได้อ่านหนังสือเลยแต่ว่าคะแนนออกมาเกรดออกมาแบบ top sec อย่างนี้ <laughs> ก็คือดังนั้นไม่จริงค่ะก็คิดว่าแบบหลายๆคนเนาะถึงจะทำกิจกรรมแต่ก็ไม่ถึงกับไม่เรียนเลยแค่ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ใช่
คือมนุษย์นิเทศเป็นมนุษย์ปีศาจการที่เราเป็นเด็กนิเทศมันก็ต้องไม่ได้เรียนอย่างเดียวป่ะเพราะว่าเราก็ต้องปฏิบัติบ้างมันก็ต้องแบบทำกิจกรรมบ้างหลายคนก็แบบอาจจะไปออกกองหรือว่าอยู่ชมรมนู่นนี้คือทุกอย่างมันต้องพัฒนาไปพร้อมกันอ่ะ
จริงๆบางทีกิจกรรมอะอยู่ในเรื่องเรียนนะ
อ่ะถูกแบบบางที
ประมาณนั้น
จะพูดว่ากิจกรรมคือแบบเนื้อหาที่เรียนเลยก็ได้อะ
ส่วนใหญ่เขาก็ balance กันได้ระหว่างสองอย่างเนาะแต่ว่าถ้าปัจเจกเราก็เลือกได้อยู่ดีว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นสายเรียนไปเลย ซึ่งเราก็เจอเหมือนกันเพื่อนสายเรียนเลยก็คือกิจกรรมไม่ได้เน้นมากเน้นเรียน เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเราก็เคยเจอคือไม่เรียนค่ะ ดิฉันเกิดมาเพื่อสายกิจกรรม แล้วบังเอิญว่าชาววิชานิเทศอ่ะมันเป็นวิชาที่แบบสามารถ support กิจกรรมที่เราไปทำได้เชิงสื่อสารเชิงทำสื่อเชิงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไปด้วยกันได้ แต่ถามว่านิเทศมันก็จะมีตัวที่ต้องเรียนแบบใช้ลักษณะคำว่าเรียนจริงๆไหมมันก็มีเนาะตัวเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนว่าเอ้ยดิฉันยังอยากเก็บมันไหมอยากเก็บให้มันได้เกรด A ไหมหรือว่าเออปล่อยวางมันไปนะคะอย่างเงี้ยเออก็แล้วแต่ choice ได้หมดว่าเราอยากอยู่สายไหน
เอ้ยมีคนช่วยแพทต้องให้เขาตอบก่อนละ
เพราะว่าอะไรถืออยู่เลยถืออยู่เลยคือเรื่องนี้อ่ะจริงๆอ่ะเคยคุยกับเด็กๆไว้เยอะมากเพราะน้องหลายคนพอเข้ามหาลัยก็จะซื้อ iPad ใช่ไหมอันนี้บอกก่อนเลยว่าจะใช้คำว่าสำคัญน่ะไม่ได้แต่ใช้คำว่าแบบอำนวยความสะดวกได้ดีก็จริงโอเคอย่างเราตอนปีหนึ่งเราไม่มี iPad เราเพิ่งมามีตอนปีสองซึ่งปีหนึ่งเราก็เรียนได้ปกติแต่ว่าพอมันมี iPad ปุ๊บมันช่วยในเรื่องของการไม่ต้องแบกเอกสาร แต่ถามว่าเอ้ยจดง่ายขึ้นไหมสุดท้ายปัจเจกเหมือนกันว่ายูชอบจดแบบปากกาชอบจดกับ iPad หรือชอบจดอะไรก็แยกออกจากไปแต่ความจำเป็นอ่ะเรารู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ช่วยให้เราสบายมากขึ้น
ถ้าถามเราเราว่าอาจจะต้องดูแบบ ภาควิชาสาขาวิชาที่อยากเรียนต่อด้วยเช่นแบบถ้าอยากเรียนออกแบบและผลิตสื่อหรือ MD หรือว่าแบบภาคฟิล์มทำหนังอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องที่จำเป็นอาจจะเป็นแบบคอมหรือโน้ตบุ๊กแรงๆแต่ว่า
คอมใช่ใช่
iPad เราว่าแบบไม่ว่าจะเป็นภาคไหนมันดูไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือจำเป็นอยู่แล้วอะอย่างที่พี่ไอจิบอกมันแค่อำนวยความสะดวกเฉยๆซึ่งถามว่าหลายๆภาคก็ไม่ได้มีวิชาอะไรที่ต้องอ่านหรือต้องจดอะไรขนาดนั้นก็ยิ่งไม่จำเป็นเข้าไปใหญ่เลย
จริงจริง
วิวละจ้า
iPad อาจจะไม่จำเป็นแต่วิวคิดว่าเด็กนิเทศการมีแบบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรสักอย่างไว้แบบติดตัวหนึ่งเครื่องเป็นสิ่งจำเป็นมากๆแบบ
หนึ่ง
มหาลัยก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนตรงนี้มากเท่าไหร่แต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าแบบการมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมแท็บเล็ตหรืออะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจำเป็นอย่าง
สักหนึ่ง
จริงๆ หรือว่าแบบบางคนอาจจะไม่ได้ถึงกับจำเป็นต้องมีคอมแต่ว่าแบบแค่เข้าปีหนึ่งมามันก็จะมีบางวิชาแหละที่แบบให้ตัดต่อคลิปอย่างเนี้ยซึ่งเราจะทำในโทรศัพท์มันก็อาจจะแบบ
อืม
ยมอ่ะ <laughs> ศัพท์นิเทศวันนี้ยมแปลว่าอะไร
เหนื่อยเหนื่อยล่วงหน้า
<laughs> นั่นแหละประมาณนั้นก็คืออย่างน้อยก็ควรจะมีสักอย่างหนึ่งติดไว้ค่ะ
เอาพ่อผมโอ้ยลูก
หนาวมาก
โอ้ยเอ็นดูอ่ะแม่
หนาวมากโอเคมาต่อต่อต่อ
ไม่ไม่ถ้าใช้คำว่าจำเป็นคือไม่ใช้ว่าแบบส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยอาจจะตรงกว่าแต่ถามว่าเรา extrovert จ๋าๆเลยไหมเรารู้สึกว่าทุกคนมันก็น่าจะมีมุมที่เหนื่อยบ้างอะบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะเข้าสังคมตลอดเวลาแค่แบบสังคมรอบข้างมันเป็น extrovert เราเลยแค่ต้องเป็นตามอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้จำเป็นค่ะ
ใช่แบบพอภาพเหมือนภาพจำของเด็กคณะนิเทศมันดูแบบกล้าแสดงออกใช่ป่ะหลายๆคนก็อาจจะกลัวว่าแบบจริงเราก็เคยคิดนะว่าแบบเออถ้าสมมติว่าแบบเราไม่ใช่คนที่มั่นใจขนาดนั้นหรือว่าไม่ใช่คนที่กล้าแสดงออกในแบบกิจกรรมที่แบบต่อหน้าคนเยอะๆขนาดนั้นเราจะแบบ เข้ากับสถานที่นี้ได้ไหมแต่ว่า พอเข้ามาจริงๆก็พบว่าไม่เพราะว่าแบบคณะนิเทศเราค่อนข้างเปิดกว้างป่ะแบบ เราไม่ได้มองว่าแบบต้องเป็นคนแบบนี้เท่านั้นถึงมีพื้นที่ยืนในสังคมนิจุอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เหมือนทุกคนหลายๆแบบมันไปด้วยกันได้ดีในขณะนี้เพราะว่าเราค่อนข้างเปิดกว้างก็เลยกลับมาที่คำถามว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็น
ใช่ใช่อันนี้เรา
extrovert แต่ว่าการที่เราเป็นคนแบบพูดน้อยมัน ก็อยู่ได้เหมือนกันแล้วก็เผลอๆเราเป็นคนที่เก่งพอๆกับคนอื่นด้วย
จริงๆตั้งแต่เราปี 4แล้วเนาะอยู่มาเรารู้สึกว่าถ้าทุกงานหรืองานกลุ่มไหนที่มีแต่ชาว extrovert งานนั้นเรียกว่าชิบหาย เราเจอมา
<laughs>
คือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องถูก balance เนาะคือ
ใช่ใช่
หลายครั้งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นละครนิเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงอยู่ที่คนที่เบื้องหน้าส่วนใหญ่จะเป็นชาว extrovert แต่ไอชาว extrovert พวกเนี้ยจะไม่สามารถทำงานได้ปังขนาดนี้ได้ถ้าขาดชาว introvert หลายๆประเภท คืออย่างที่เราเห็นเราต้องไอ้นี่มีความ stereotype นิดนึงนะหมายถึงว่าพูดในภาพรวมชาว introvert จะมีความสามารถในด้านอื่นมากกว่าการแสดงถูกต้องปะเขาจะมีความละเอียดมีความอะไรอย่างเงี้ยจัดกันไปซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้จุดนั้นน่ะมันคือจุดที่ทำให้งานแต่ละงานมันดูสมบูรณ์กันมากขึ้นเช่นเดียวกันเราบอกว่านิเทศดูเป็นที่ที่สนุกมีแต่คนเต้นแรงเต้นกาอย่างเงี้ยและถ้ามีแต่คนเต้นไม่มีคนดูแล้วเต้นให้ใครดูถูกปะแล้วชาว introvert มันก็สนุกในการที่ฉันชอบนั่งดู introvert ชอบแล้วเรามีเพื่อนหลายคนที่แบบไปมึงไปมึงไปกูไม่เต้นนะกูไม่เต้นมึงไปมึงไปกูขอดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันสุดท้ายคือการที่หนูเด็กๆอ่ะจะหาจุดให้ตัวเองตรงไหนพยายามสำคัญที่สุดคืออย่าฝืนเด็กหลายคนเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยชาว extrovert ดูได้ค่าและมีคุณค่ามากกว่าเลยอยากจะเป็น extrovert บ้าง
แบบรู้สึกต้องออกมาเจอคนต้องมาเจอสังคมตลอดเวลามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะดังนั้นแบบ มันก็ควรจะ balance ทั้งสองแบบแหละแต่เราก็ไม่ได้เชื่อว่าแบบ คนหนึงจะต้องเป็น extrovert ตลอดคนหนึงจะต้องเป็น introvert ตลอดอย่างเงี้ยเออมันก็มีทั้งสองอย่างในคนเดียวแหละดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยไม่ค่อยชอบสังคมเยอะๆจะมาเรียนนิเทศได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือเรียนได้อยู่ได้เนาะมันอาจจะต้องใช้การสื่อสารกับคนรอบข้างแต่ไม่ต้องถึงขนาดมีพลังตลอดเวลาอย่างนั้นก็ได้ จริง
เอาให้น้องตอบก่อนให้น้องตอบก่อน
ยากจัง
คือเราว่าแบบ คนที่เขาดูเก่งสุดสักด้านมันไม่ได้เกิดจากการเรียนนิเทศอะมันเกิดจากการแบบ ฝึกฝนขวนขวายของเขาเองเช่นแบบถ้าเด็กภาค JN วารสารอะไรเงี้ยถ้าจะเก่งแบบเขียนแบบสุดๆมันก็ดูมาจากการแบบสั่งสมประสบการณ์มาเองแต่ถ้าถามถึงการเรียนในคณะมันดูไม่ได้ทำให้เราแบบเก่งสุดเลยขนาดนั้นเหมือนมันก็ยังดูเป็นเป็ดอยู่อะหรืออย่าง ภาค ad ที่วิวเรียนอย่างเงี้ยถ้าแบบเราไป compare กับคณะอื่นๆ เช่นแบบคณะบัญชีสาขาการตลาดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเรียนลึกกว่าก็ได้ แต่เราก็จะได้เปรียบในด้านที่แบบเราได้ทั้งการตลาดได้ทั้งด้านครีเอทีฟอย่างเงี้ยดังนั้นเราเลยค่อนข้าง เห็นด้วยกับข้อนี้ว่าแบบเด็กนิเทศมันดูเป็นเป็ดแต่ก็ สามารถที่จะแบบพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่งสุดสักทางหนึ่งได้เหมือนกัน
คำว่าเป็ดในที่นี้แบบอาจจะไม่ใช่คำที่ไม่ดีอะเก็ตป่ะแบบหลายๆคนได้ยินแล้วก็จะฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นคำเชิงลบแต่วิวมองว่า โอเคจริงๆแล้วการเป็นเป็ดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่อะไรขนาดนั้นอะเหมือนแบบ คำว่าเป็นเป็ดมันคือมีความสามารถค่อนข้างครอบคลุมและรอบด้านปะในมุมมองของวิวแบบเด็กนิเทศเป็นเป็ดจริงไหมก็จริงเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เราเข้าปีหนึ่งมาเราถูกสอนให้แบบ ทำเป็นในหลายๆอย่างที่จำเป็นกับสายงานอะแบบดูดิพอเข้าปีหนึ่งมาเราโดนแบบวิชาพูดวิชาแบบแอดวิชาการสื่อสารด้วยภาพและเสียงคือ เขาต้องการให้เราทำเป็นทุกอย่างอะเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าเราไม่เป็นเป็ดมันก็ไม่ได้แต่ถามว่าความเป็นเป็ดนี้มันก็เป็นประโยชน์กับ การหางานหรือว่าโอกาสหลายๆอย่างในยุคนี้ที่แบบคนคนหนึ่งจะแบบไม่ได้ต้องมีความสามารถพิเศษเฉพาะทางอย่างเดียวแล้วหากินกับสิ่งนั้นตลอดชีวิตตลอดไปจนตายอะไรเงี้ยคือคนที่ เป็นเป็ดเนี่ยแหละวิวมองว่า จะลื่นไหลไปกับแบบ สังคมและสิ่งที่เปลี่ยนไปได้อะแล้ว เด็กนิเทศก็ถูกเชฟให้ออกมาเป็นคนที่แบบสามารถปรับตัวไปกับแบบสิ่งต่างๆได้
เรารู้สึกว่าจริงอยู่ปีหนึ่งปีสองพี่จะรู้สึกแบบหนูเลยเราเป็นเป็ดเรียนทุกอย่างทำทุกอย่างแต่จริงๆแล้วข้อดีของการเป็นเป็ดตอนนั้นอ่ะมันคือการเช็คให้เราได้ลองทุกอย่างแล้วเราจะรู้ว่าเราชอบอะไร ลองจินตนาการนะตอนแรกเราเป็นตัวนี้เส้นอย่างนี้เราลองเยอะมากลองทุกสายพอเข้าภาคปุ๊บมันจะเริ่มเจาะลงไปอย่างนี้ มันเหมือนเป็นทฤษฎีตัวทีอ่ะลูกพี่เคยได้ยินจากไหนไม่รู้ตัวทีเก่งทุกแบบรู้ทุกอย่างแต่ยังไม่เก่งเจอที่เก่งแล้วค่อยเจาะพอผ่านไปสักพักพี่รู้สึกว่าเจาะอย่างเดียวมันไม่พอ สุดท้ายแล้วมันจะต้องหาอะไรเสริมด้วยอย่างเช่นตอนนี้พี่เรียนวาทะใช่ปะพี่รู้สึกพี่ชอบพูดมากชอบพูดแต่พูดอย่างเดียวไม่พอต้องครีเอทีฟต้องการตลาดได้เราก็ค่อยเอาข้างๆอ่ะค่อยๆเจาะทีละนิดทีละนิดทีละนิดสุดท้ายจากตัว T มันจะกลายเป็นตัว Y เก็ตปะหนึ่งอย่างที่เราเก่งสุดๆแล้วค่อยๆแตกออกไปว่าเฮ้ยจะเก่งอะไรเพิ่มเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเป็นเป็ดจริงไหมจริงแต่เราไม่ได้เป็นเป็ดจนจบ เราเป็นเป็ดเพื่อจะได้ขยายไปเป็นหงส์ในวันพรุ่งนี้สวยเนาะ ว่าไม่ได้เรามันมีความสวยอะไรอย่างเงี้ย
สวยมาก
ดี
ดี เพราะมันก็เป็นเป็ดไปก่อนแรกๆโถจะเกิดมาเป็นหงส์เลยหรือไงรีบเหรอ <laughs> ไปเป็นเป็ดกันก่อนแล้วเดี๋ยวสักวันจะสวยเอง
เป็นเรื่องจริงหรือไม่คะ
คนอยู่ปีสี่ถึงกับแบบปวดหัว <laughs> ใกล้เข้าสู่ตลาดแรงงานและจริงไหมคะ
นี่เป็นคำที่หยาบคายมาก อ่ะ ให้ต้องพูดก่อนว่าในยุคนี้อ่ะทุกคนตกงานโกโก้ ทุกคนตกงาน <laughs> คือเป็นยุคที่โอเคมันหางานยากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรียนนิเทศตกงานก็ไม่ได้แกเรียนอะไรแกก็มีสิทธิ์ตกงานหมด แล้วเรารู้สึกว่าประเด็นการตกงานอ่ะจะพูดในหัวข้อของคณะมันก็กระไรกระไรอยู่มันเหมือนมูดตอนที่เราอยู่ม.ปลาย ถ้าแกเรียนสายวิทย์อ่ะการที่จะเลือกคณะให้เลือกมันมีมากกว่าถูกต้องปะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแบบได้ choice the best choice มันก็มากกว่าดีกว่า สายศิลป์ก็จะดูแบบเฮ้ยจะเรียนฝ่ายแพทย์ฝ่ายวิศวะไม่ได้มันก็จะน้อยลงมาแล้วว่า mood เดียวกันคือนิเทศมันก็จะ วงมันจะแคบลงมามันจะไม่มีอาชีพเฉพาะเจาะจงมาเทียบกับแพทย์นิติหรือว่าวิศวะที่จบปุ๊บรู้เลยว่าทำอะไรได้บ้างเงี้ยสุดท้ายแล้วอยู่ที่ยูอ่ะเตรียมตัวในการจะทำงานมากขนาดไหน get feel ป่ะว่าเฮ้ย hard skill soft skill you พอไหมYou เลือกหรือยังประมาณปี3ปี4ว่าอยากทำงานสายไหนสะสม experience ประสบการณ์มาขนาดไหนสุดท้ายถ้า you มี hard skill soft skill และประสบการณ์ในงานสายนั้นๆน่ะ โอกาสตกงานมันก็ต้องน้อยลงถูกต้องปะ
พวกอะไรที่ใช้ creativity แบบอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มันดูทำอะไรก็ได้อะดังนั้นมันก็ไม่เชิงว่าตกงานหรอกมันก็เหมือนแค่ต้องวางเป้าหมายไว้มากกว่าว่าแบบการที่เราเข้ามาเรียนนิเทศอะเราอยากทำอาชีพอะไรเหมือนกันว่าแบบน้องมปลายที่บ้านไม่สนับสนุนให้เรียนนิเทศเพราะกลัวไม่มีงานทำอะเราว่ามันอาจจะเป็นเพราะเขาไม่รู้มากกว่าว่าเรียนนิเทศแล้วมันจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้าง ดังนั้นถ้าแบบอันเนี้ยมีน้องๆดูอยู่ก็แบบหาชื่ออาชีพที่แบบเราอยากทำอ่ะไปฟาดเลยว่าแบบนี่ไงมันทำอะไรได้บ้างอย่างนี้เราก็เชื่อว่าแบบจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จะได้เห็นภาพเนาะว่ามันไม่ใช่ว่าเรียนนิเทศแล้วตกงานเราแค่ทำอะไรได้หลายๆอย่างเฉยๆ
มันเชื่อมกับข้อที่แล้วมากในความเป็นเป็ดอะพอเรามีความรู้ที่แบบลื่นไหลอะเรามีความเป็นนักนิเทศศาสตร์ที่แบบเอ้ยเรามีทักษะครอบคลุมมันสามารถหางานได้แบบกว้างขึ้นแล้วก็ expand โอกาสให้ตัวเองมากขึ้นอีกอะเอาจริงๆแบบ ตกงานอย่างที่พี่ไอจิพูดก็คือทุกคนก็ตกอยู่แล้วละมั้งในยุคนี้แต่ว่า ด้วยความเป็นเป็ดของเราอะ มันจะช่วยให้เราหางานได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำมาวิวมองว่าอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่อะโอเคไม่ได้บอกว่าจะเป็นเรื่องจริงไม่จริงเพราะวิวก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาแบบตัดสินได้ว่าจริงนะไม่จริงนะแต่ว่าเหมือนอย่างหลายๆคนก็จะพูดว่าแบบ นักประชาสัมพันธ์อะคนที่เรียน PR อย่างเงี้ยจบไปอาจจะมาทำ สายโฆษณาก็ได้หรือว่าบางทีคนที่เรียนโฆษณาอยู่จบไปอาจจะกลายไปเป็นทีวีโปรดิวเซอร์หรือบางทีผันตัวไปเป็นผู้กำกับเลยก็ได้เพราะว่า ด้วยความนิเทศมันมีทักษะที่แบบเป็น core skill ที่สามารถเอาไปประยุกต์ ทำให้เราหางานอื่นๆ นอกจากใน area ที่ตัวเองอาจจะจำกัดไว้ ด้วยซ้ำ
นี่
เออชอบคำว่า skill คือจริงๆนิเทศมันสาย skill มากๆเนาะไอ้ข้อดีของความเป็น skill ของมันก็คือว่าจริงๆเราสามารถทำงานก่อนเราจบได้อีก คือมันไม่จำเป็นถ้าเทียบกับสายอื่นแล้วกันสายที่อาชีพชัดเจนอ่ะมันต้องจบเพื่อเอาใบปริญญาไปสมัครแต่ของเราอ่ะจริงๆปี3ปี4หรือจริงๆปี2หลายคนอ่ะก็เริ่มทำงานเป็นสายครีเอทีฟเริ่มนู่นเริ่มนี่ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมีใบปริญญาเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีละกันอืม
อืม ใช่ใช่
กลับไปที่คำถามว่าแล้วเรียนนิเทศจะตกงานไหม ตอบยากจัง <laughs> ก็ตกอยู่และไม่ตกอยู่ขึ้นอยู่กับความตะเกียกตะกายค้นฟ้าคว้าดาวของแต่ละคนด้วย
ถ้าแบบป้าข้างบ้านบอกว่าอุ้ยเรียนนิเทศตกงานก็แบบแล้วเรียนคณะไหนไปตกงาน <laughs> อย่างนี้
แพทย์ก็ตกงานอยู่นู่นไปดูแพทย์ก็ตกงานอยู่ทุกวันเนี้ยคณะไหนไม่ตกงานเฮ้ย
เป็นอีกแนวเป็นอีกแนว
เต้ทวี
อยากจะพูดว่าโอเคจากแบบประสบการณ์ส่วนตัวมันก็ค่อนข้างสำคัญนะมันเหมือน iPad เลยอะคืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องมีแต่ว่า อ่ะมีแล้วไงอะมีแล้ว มันช่วยให้เราแบบ
มีก็ดี
เออ เอาพูดตรงๆว่าในหลายๆครั้งมันสะดวกสบายขึ้นมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นเหมือนกับการที่เรามี iPad เลยยกตัวอย่างเช่นเลยนะ คือวิชาหนึ่งอ่ะมันจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญในสายงานนิเทศศาสตร์อย่างเงี้ยที่แบบ ที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์เขาซึ่งวิวอ่ะ หาเท่าไหร่ก็คือแบบ หลายๆบริษัทก็ไม่ตอบกลับมาหรือว่าโอเคเขาอาจจะไม่สะดวกซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะว่าเขาก็อาจจะมีงานยุ่งจริงๆแต่ว่าเผอิญว่าวิวได้รู้จักกับรุ่นพี่คนนึงซึ่งเขารู้จักกับนักข่าวอ่ะประมาณว่ารู้จักกับคนทำงานในสำนักข่าวสำนักงานนึงกลายเป็นว่าพอวิวแค่ไปแบบขอความช่วยเหลือเขาว่า พี่ครับวิวกำลังทำงานวิชานี้และกำลังหาคนแบบนี้ทุกอย่างมันก็แบบจบลงตัวมันก็เลยเป็นมุมมองส่วนตัวของวิวว่า โอเคมันอาจจะไม่ได้แบบจำเป็นนะเพราะสุดท้ายเราก็หาทางเอาตัวรอดในแบบ ในชีวิตคณะนิเทศของเราได้แต่ว่าการที่มีอ่ะมันก็เหมือนเป็นทางลัดทางหนึ่งซึ่งในหลายๆครั้งมันก็เป็นแบบเป็นข้อดีแต่ว่าถามว่าแล้ววิวเข้าใจไหมว่าทำไม กิจกรรมอย่างเช่นการออกกองอย่างเงี้ยมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าแบบ
ไม่ถ้า ถ้าแบบคนไม่เคยออกกองมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
กำกับ
มันเป็นงานที่ใหญ่เขาก็ควรจะเลือกแบบคนที่เคยออกกองกับเขามาแล้วในแบบงานก่อนหน้านี้อะไรประมาณนั้นแต่ก็ยอมรับว่าอีนะงานก่อนหน้าเนี้ยมันก็มาจาก connection นั่นแหละ ดังนั้นมันก็เลยอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กับหลายๆคน คือมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอะเนาะที่แบบว่าทำให้เสียโอกาสตรงนี้ไปอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามันก็พูดยาก มันก็คือสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันสำคัญจำเป็นนะแต่ก็ดีใจที่แบบเห็นว่าในทุกวันนี้มันเริ่มลดลงแล้วคนแบบเริ่มหันมามองกันที่แบบเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่มองแค่คนแบบรอบตัวอย่างเดียว
connection น่ะถ้าไม่มองในแค่ในแง่ร้ายอะมันคือ skill หนึ่งเลย ถ้า you เก่งใน skill ด้านนี้ ก็จะมีกำไรในเรื่องอื่นเหมือนคนที่นำเสนองานเก่งคนที่พูดเก่ง you เวลาไปทำงานปุ๊บ you ก็จะได้กำไรในด้านนี้ถูกต้องปะแต่สุดท้ายแล้วถ้า you มีแค่ skill เดียวมี connection อย่างเดียวแต่ความสามารถไม่มี you ก็ไปได้ไม่ไกล ต่อให้ you โดนพี่ดูเพื่อนอะไรดึงไปทำงานแต่ you ทำไม่เก่งเขาก็ดึงไม่เกิน2-3รอบ ดึงเป็นมารยาทถูกต้องปะ
แต่พูดมาขนาดนี้แบบกลัวว่าน้องๆจะฟังแล้วรู้สึกว่าโหเราต้องแบบรู้จักคนเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเราต้องแบบ keep connection เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าจริงๆก็คือแบบไม่นะไม่ได้ขนาดนั้นคือเหมือนตอนนี้เรากำลังพูดแค่จากมุมมองของแบบเรา3คนเองแต่ถามว่า
อืม
แล้วมันมีคนที่แบบโอ๊ยฉันขี้เกียจพูดเมื่อยปากไม่อยากจะแบบสุงสิงกับใครไหมมันมีแล้วเขาก็เก่งแล้วเขาก็สามารถแบบหาพื้นที่ในแบบในการทำงานหรือว่าในการอยู่ใช้ชีวิตในคณะนิเทศศาสตร์ได้อย่างมีความสุขด้วยซ้ำมาแบบเราไม่จำเป็นจะต้องมีเส้นสายเยอะขนาดนั้นเราแต่ถ้าเรามีความสามารถ
อืม
อยู่อ่ะ มันก็หาทางรอดไปได้เหมือนกันหลายๆอย่างในคณะเราก็ฟังมาเราก็เพิ่งอยู่ปี1ขึ้นปี2เนาะทุกอย่างมันก็ค่อยๆแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแบบหลายๆกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยเรียกคนเข้ามาคัดมาออดิชั่นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นแบบ เรียกคนมาแบบแสดงความสามารถมีพื้นที่เปิดให้โชว์ความเป็นตัวของตัวเองเพื่อดูว่า
จริง
เราเหมาะสมกับการเข้ามาตำแหน่งนี้จริงๆนะ
หรือพูดอย่างเราตัวเราเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนรู้จักคนเยอะแค่บังเอิญว่าคนที่เรารู้จักอ่ะ เขารู้จักคนเยอะอีกทีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นทริคก็ได้นะคะถ้าขี้เกียจทำความรู้จักคนเยอะเข้าไปรู้จักกับคนที่เขารู้จักคนเยอะอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะมาเอง
การ์ตูนร้ายมาก
เดี๋ยวมัน ต่อกันต่อ เฮ้ยแต่ทริคนี้จริงเราชอบ
ก็ฝากว่าแบบสิ่งที่เราสามคนพูดไปวันเนี้ยมันก็เป็นแค่แบบมุมมองของเราสามคนน่ะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆกำลังมองหาคำตอบอะไรหรือก็ไม่อยากให้แบบ ฟังแล้ว เลิกและไม่อยากเข้านิเทศและอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็อาจจะเป็นแค่อีกตัวช่วยในการตัดสินใจแต่ก็อยากให้ลองดูว่าเราอยากทำงานอะไรนิเทศมันเหมาะกับเราจริงๆไหมอะไรเงี้ยแบบถ้าชอบจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามคนพูดไปวันเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญเลยก็ได้แค่แบบเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจละกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากเข้าแล้วก็แบบที่อยากเข้านิเทศแล้วก็อยากเข้าคณะอื่นด้วยแบบทำได้แน่นอนสู้ๆค่ะ
เพราะหลายคนมาดูคลิปนี้ก็น่าจะอยากเรียนนิเทศเนาะเราอยากฝากว่าอย่าเลือกเรียนนิเทศเพราะรู้สึกว่ามันจะสนุก แต่ให้เลือกเรียนนิเทศเพราะหนูจะมีความสุขถ้าได้เรียน หลายคนเห็นแต่ภาพสนุกแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขหรือเปล่า ย้ำตัวเองอีกทีนึงว่าถ้าได้เรียนสิ่งนี้เรียนแบบนี้ทำแบบนี้เจออุปสรรคแบบนี้ ยังมีความสุขอยู่ไหมเพราะเราอยากบอกว่าเรียนจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ความสนุก บางครั้งเราร้องไห้บางครั้งเราเหนื่อยบางครั้งเราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแต่เพราะเรารู้สึกว่าเรายังทำในสิ่งที่รักและเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่มันเลยผ่านมาได้ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นยุคโควิดเรารู้สึกว่าน้องต้องผ่านอะไรเยอะมากเราอยากบอกว่าเรานะคะชาว TCASter และพี่ๆทุกคนจะอยู่ข้างๆหนูเสมอไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็ตาม
พอหลายๆคนอยากเข้าคณะนิเทศศาสตร์อย่างเงี้ยหลายๆคนก็มักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นเนาะว่าหรือว่ามองคนที่แบบอยู่ในคณะตอนนี้ว่าแบบโอ้โหเขาขนาดนี้เรา belong ตรงนี้จริงๆหรอเราจะไปได้กับตรงนี้หรอ พี่อยากบอกว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราชอบเรารักในแบบ ในสายการเรียนและสายงานแบบเนี้ยแบบนิเทศศาสตร์เนี้ยคืออยากให้มั่นใจในตัวเองไว้ก่อนแล้วก็ ไปให้ถึงตรงนั้น เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วย
นะคะพวกเราก็ชาวพีก็ต้องไปกันก่อนนะคะแต่ก่อนจากกันไปนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม YouTube และนะคะเดี๋ยวนี้พัฒนาไม่มีแค่ YouTube นะคะยังมี Facebook Instagram นะคะที่เข้ามาเมาท์มอย กันบ่อยๆนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็เจอกันอีกในคลิปต่อๆไปนะคะหรือว่าดูคอนเทนต์อื่นๆได้อีกในคลิปต่อไปนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย